สามเทคนิคในการซื้อเสื้อผ้าให้ราคาถูกแล้วก็สามารถคุ้มค่าในทางธุรกิจคือ1คุณต้องซื้อสินค้าแบรนด์เนมเพราะว่าสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถใช้สินค้าคุณภาพดีได้แล้วใช้ได้นานนะดังนั้นเสื้อทุกยี่ห้อผมจะเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดแต่ที่2สําคัญนะครับคือเราต้องซื้อเสื้อผ้าที่เราสามารถใช้ได้บ่อย เสื้อผ้าทุกตัวผมจะใช้ประมาณ6เดือนแล้วถึงจะเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็ไม่กลับมาใส่อักแล้วแต่ว่าตอนใส่เนี่ยจะใส่บ่อยๆนะครับใส่เดือนนึงใส่หลายรอบนะบเพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ยได้รับการถูกใช้งานไม่ใช่ว่ามันเก่าไปตามเวลานะครับที่3คือให้หาป้ายแดงๆนะครับผมมาอยู่ที่ยูดิโกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็ดูปด้ายแดงๆพวกนี้ครับทราเีจะซื้อราคาเป็นพันนะช่วงนี้เสื้อยืดลดราคาเหลือแค่500ยเยน ตัว500เยนก็ตกประมาณแค่100กว่าบาทครับนั้นจะริงๆแล้วเสื้อผ้าเนี่ยราคาคุณภาพดีมากนะครับแล้วก็ใส่ได้เสื้อผ้านุ่มนะครับเสื้อผ้าเนี่ยใส่แล้วสบายตัวแล้วก็เย็นสบายนะแถมราคาถูกด้วยนะครให้ซื้อแบบนี้ครับเราไม่จําเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าที่มันออกเป็นนิวเทรนเสมอไปเพราะราคาสูงเรารอให้มันลดราคาแล้วซื้อเสื้อผ้าสีแบบที่ผมใส่แบบนี้ครับ เสื้อสีที่มันเหมาะกับเราแลวเราสามารถใช้ได้บ่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ครับจะได้สินค้าที่ดีใช้ทนนะครับราคาถูกแลใส่แล้วดูดีด้วยครับผมหมอทีมครับทำคลิปนี้จากนาริตะประเทศญี่ปุ่นครับ